เนี่ย สำหรับสวัสดีท่านผู้ชมช่อง LuxSix TV ทุกท่านด้วยนะครับ นี่แหละที่ไอ ผมยังคิดคิดอยู่เนี่ยว่ามันเล่น
This is a testament to my connection with the world around me,
ได้หรือเปล่าเนี่ ย มัน กระตุกหนึบหนับหนึบหนับอยู่
and it's very much my companion now,
เนี่ย มัน ไม่ไปไหนอยู่เนี่ย
bearing witness to everything I've experienced on this journey.
มันค้างกระตุกอยู่เนี่ย เนี่ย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 เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยตอนสู้บอสก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยตอนสู้บอสก็เป็นอย่างเงี้ยเลย ไม่มั่นใจว่าจะเล่นต่อดีไหม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมัน เป็นอีแบบเนี้ย วิธีแก้อย่างหนึ่งคือต้องเข้าเกมออกใหม่อ่ะ มันก็จะกลับมาเป็นปกติ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันตึบหนึบหนับหนึบหนับอยู่เนี่ย มันผมผมลากไปแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ถ้าแบบเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะ มันบางบางที่อ่ะมันพอเล่นได้ แต่บางอย่างอ่ะมันต้องเข้าออกใหม่ เนี่ยเพราะไอ้กระตุกเมื่อกี้ทำให้เสียไอ้ที่ชุบไปสองอันอ่ะ โอ้เชี่ยเลยไหมอ่ะ เนี่ยเห็นไหมขนาดกดกดอะไรบางอย่างอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย เพียงเสี้ยววินาทีมันวัดใจได้เลยนะกับอีกเกมแบบเนี้ย ใครเคยเล่นมอนฮันจะรู้ดีเลยว่าเสี้ยววินาทีก็มีค่า ถ้าหลบไม่ทันก็คือโดนหางมอนฟาดทีเดียวนอนเลย เพียงเสี้ยววิก็เลยคิดๆอยู่ว่าเอ๊จะ ลบดีหรือเปล่า เห็นไหมเนี่ย กดหมาไปรอบหนึ่งเห็นไหมเนี่ยแวบ แล้วมันก็หายไปเลย หรือว่าจะรอให้ได้คอมก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่น เนี่ยมันปกติได้อยู่เนี่ยแต่จะมีบางอย่างแค่นั้นแหละ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย กดหมาปั๊บหายเลย หายไปกับตาเลย และไอ้ของไอ้ ที่รับเห็นไหมที่รับอะยังไม่ทันได้กดรับเลยมันหายแล้ว เห็นไหมมันหายแล้วมันดุบดับดุบดับดุบดับมันกดทำอะไรไม่ได้ ถ้าลงคลิปนี้เสร็จว่าจะส่งไปไอ้ทาง support อยู่ ว่ามันเป็นอะไรหรือว่าเป็นเพราะที่เครื่องเรา ถ้าว่าเป็นเพราะที่เครื่องเรามัน ภาษาชาวบ้านคือจะใช่เหรอนั่นแหละ แรมแปดเลยดิแรมแปด ซี พี ยู อะไรวะจำไม่ได้แล้ว มันจะถึงขั้นนั้นเลยเหรอ เห็นไหมพอไม่ได้สู้ก็ปกติเห็นไหมเนี่ย แต่มันวัดใจตอนสู้อ่ะ คือมันวัดใจตอนสู้นะจะบอกให้ใครที่เล่น พวกมอนฮันเอยจะรู้ดีว่าเพียงแค่เสี้ยววิก็มีค่า หายเพียงเสี้ยววิก็มีค่า หรืออย่างอีก อีกกรณีหนึ่งนะ เดี๋ยววาร์ปไปเลย ที่หนึ่งอยู่ไหน เนี่ยตรงจุดฟาร์มเนี่ย เนี่ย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 มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อาจจะต้องรออีกสักปีหรือสองปีก็ได้ อาจจะต้องรออีกสักปีหรือสองปีให้ performance มันโอเคกว่านี้ หรือมันอาจจะอะไรล่ะ เขาเรียกว่า เอ่อ ให้ทางตัวเกมมันปรับ เรื่องระบบกราฟิกอะไร
This is a testament
ให้มันโอ
to my connection with the world around me,
เคกว่านี้ หรืออาจจะเป็นที่เครื่องเรา ก็ได้
and it's very much my companion now,
แต่ถ้าเป็นที่เครื่องเราตอน
bearing witness to everything I've experienced on this journey.
เล่น เกนชินกับฮอนไคมันต้องมีปัญหาสิ เนี่ยเห็นไหมมันแดดไปแดดมาแดดไปแดดมาเนี่ย ก็เดี๋ยวจะรอฟังจากเสียงคนดูก่อน ว่าเราจะตะบี้ตะบันแบบนี้ต่อไป แล้วอาจเป็นคลิปแทน มันไลฟ์สดไม่ได้อยู่แล้ว แบบเนี้ย มัน stream ไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ มัน stream ไม่ได้อยู่แล้ว เราจำเป็นที่จะต้องปรับเอา อาจจะทำเป็นคลิปก็ได้ เดี๋ยวรอฟังจากคนดูก่อน ถ้าหากมันเป็นอย่างเงี้ย เครื่องมันร้อนนะ
This is a testament to my connection with the world around me,
บางครั้งอะ เครื่องประมวลผลมันร้อนเนี่ย
and it's very much my companion now, bearing witness to everything
เออ อาจจะต้อง รอฟัง
I've experienced on this journey.
feedback จากคนดูก่อน ถ้า เออ ถ้างั้นก็ตะบี้ตะบันทำเป็นคลิปก็ได้ อ่า ก็จะทำเป็นคลิปเล่นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าว่า เออ พอ พอก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์มันจะเป็นอะไรไป รอให้ได้คอมพิวเตอร์ก่อนก็โอเค งั้นก็จะ เอ่อ กลับไปโหลดเกนชินกลับมา เพราะว่าถ้าเกนชินอ่ะ น่าจะพอ เกนชินอ่ะ ได้ เกนชินนะ ถ้าใครเคยดู stream เก่าๆ อาจจะเห็น stream เกนชินอยู่ แต่เกนชินมันมีข้อเสียอยู่ ข้อเสียมันมีข้อเสียใหญ่ๆอยู่ประมาณอย่างสองอย่างนี่แหละ คือมันพึ่งตัวมากเกินไปกับ เอ่อ สำหรับเมนธนู ไม่สิ สำหรับไอ้พวก ดี พี เอส ธนูมันไม่มีตัวล็อกเป้าให้ โอเค ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่า เออ จะตะบี้ตะบันทำเป็นคลิป
This is a testament to my connection with the world around me,
ไปเลย ดีไหม หรือจะ พอแค่นี้
and it's very much my companion now,
เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย ผมพยายามกดลากไปนู่นไปนี่มันไม่ไปเลยเนี่ย
bearing witness to everything I've experienced on this journey.
งั้นก็ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันหักคออยู่เนี่ย สีชมพูแหววเลยเนี่ย อย่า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 หันหัวขึ้น เห็นไหมเนี่ย แล้วไม่ต้องพูดถึงดันนะ
Combat isn't just about strength.
เนี่ยทุกอย่างมันได้เกือบหมดยกเว้นภาพเห็นไหมเนี่ย
You there, looking to put on some training?
ภาพมันไหลไป ทั่วเลยเนี่ย
Good training keeps you sharp. The enemies won't go easy on you out
วิธีแก้ก็มีอย่างเดียวคือเข้าเกมและออกใหม่
there.
เออ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ ยังไงก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน <coughs> โอ้ยยังไม่หายไอเลย คอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกัน จะได้รู้ว่าเออจะตะบี้ตะบันทำเป็นคลิปเอาหรือว่าจะพอแค่นี้ก่อน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวจะได้ติดต่อ support ด้วย ว่าแก้ยังไง เอากดไม่ติดเฉยเนี่ยเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน ตะบี้มันต้องตะบี้ตะบันเอาอะ โอ้โหขนาดกดปุ่มนี้กดไม่ติดเลยเฮ้ย